ทั้งหมดในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ ระบุว่าตอนนี้พบหลักฐานที่จุดเจอศพน้องชมพู่บนภูเหล็กไฟ ที่เจอกางเกงเจอรองเท้าแล้วเจอเส้นขนอยู่สามเส้นเนี่ย
ค่ะ
แล้วเอาไปตรวจ ดี เอ็น เอ ตอนนี้สามารถระบุได้แล้ว ว่า เป็นของใคร
ระบุบุคคลได้เลยเหรอคะ
นะฮะ เส้นขนสามเส้นเนี่ยระบุได้แล้ว
อ๋อ
นะฮะ รวมถึงเส้นผมน้องชมพู่ที่ถูกหั่นไปสามสิบเส้น แล้วก็คำให้การของพยานแวดล้อมทั้งหมดที่ได้มา ที่ไปเข้าเครื่องจับเท็จด้วยนะพ่อกับแม่น้องชมพู่ก็ไปลุงพลป้าแตนก็ไป ครูบารัตพระบุญมา ใครหลายคนก็ไปเนี่ยฮะ
ค่ะ
หลักฐานที่จุดพบศพ ชุดสืบสวนบอกว่าเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่จะไขปริศนาได้ว่าใครคือคนร้าย ที่ทำร้ายเด็กจนเสียชีวิต การขอออกหมายขอศาลออกหมายจับคนร้ายในครั้งนี้เนี่ยจะมีผลระบุที่แน่ชัดเป็นผลทางนิติวิทยาศาสตร์โดยมีการตรวจสอบอย่างละเอียดโดยเฉพาะเรื่องของ ดี เอ็น เอ เรียบร้อยแล้ว
อืม
เป็น ดี เอ็น เอ จากหลักฐานที่พบที่จุดเจอศพแล้วก็เจอหลักฐานกางเกงรองเท้าและเส้นขนสามเส้นกำลังจะสรุปสำนวนคดีอยู่นะครับคาดว่าจะส่งสำนวน เพื่อส่งฟ้องผู้ต้องหาได้ ภายในสัปดาห์หน้านี้ นี่นะฮะท่านผู้ชมครับ จะรู้ตัวผู้ต้องหาแล้วนะครับ แม่น้องชมพู่เนี่ยเพิ่งได้รับการเปิดเผยว่าตั้งแต่เกิดเรื่องราวของลูกสาวมาปีหนึ่งเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับเขียนบันทึกเอาไว้ หลายใบหลายฉบับ
ค่ะ
เป็นเรื่องสะเทือนใจที่เกิดขึ้นในครอบครัว มีจดหมายที่เขียนเอาไว้เนี่ย มีจดหมายที่เขียนเอาไว้เนี่ย ในกระดาษอยู่แผ่นหนึ่งนะฮะ สะท้อนความเจ็บปวดเขียนบอกว่าสัญญากับหัวใจตัวเองแล้วว่า ไอ้คนคนนี้ ที่บังอาจทำให้ลูกสาว มีแม้เพียงรอยขีดข่วนจะไม่มีวันอโหสิกรรมให้เด็ดขาดแล้วก็ขอสาปแช่งให้ได้รับเคราะห์กรรมถูกเจ้ากรรมนายเวรตามล่าอาฆาตเอาชีวิตทุกภพทุกชาติไปอะไรประมาณอย่างนี้ แต่ท่านผู้ชมครับตั้งแต่เกิดคดีขึ้นจนถึงณขณะนี้ที่มีรายงานจากชุดสืบสวน ว่าจะออกหมายจับขอศาลออกหมายจับผู้ต้องหาแล้วนะ
ค่ะ
ผลนิติวิทยาศาสตร์อะไรออกมาแล้วเนี่ย ตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อหายังไม่มีผู้ต้องหาในคดีนี้เลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้น มีแต่ผู้ถูกสงสัยที่สงสัยกันเอง
เพราะผู้ต้องสงสัยในเชิงของคดีก็ยังไม่มี
ยังไม่มี
ค่ะ
แต่ก็ต้องยอมรับล่ะเอาแน่นอนแล้วว่า ก็มีส่วนหนึ่งที่เขาพุ่งเป้าไปที่ลุงพลลุงเขยน้องชมพู่
อืม
ในคดีน้องชมพู่เนี่ยคดีหลักนะฮะเรื่องการหายตัวไปแล้วเสียชีวิตของน้องชมพู่เนี่ย ทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดทนายความชื่อดังบอกว่าเดี๋ยวจะทำคดีนี้ให้กับลุงพล
ค่ะ
แต่คดีอื่นเขาไม่เกี่ยวนะคดีไม้คดีที่ดินที่ป่าอะไรพวกนี้เนี่ย จะมีทนายอีกท่านหนึ่งเขาดูแลให้
ค่ะ
นะฮะ เราก็เลยถามไปยังทนายตั้มบอกอารายงานจากชุดสืบสวนเนี่ยเขาบอกว่าเขาได้หลักฐานชิ้นสำคัญแล้วนะ
ผบตร
โดยเฉพาะเส้นขนสามเส้นตรงจุดเจอศพน้องชมพู่เนี่ย
มาชี้แจงให้กับ
ได้ ดี เอ็น เอ แล้วรู้แล้วเป็นใคร
เป็นความลับของการสอบสวนถ้าเกิด
ทนายตั้มบอกว่าไม่กังวลนะฮะกับหลักฐานต่างๆที่พบ
เป็นเรื่องที่ดี
แล้วอยากจะถามกลับไปยังผบตร ว่าโอ้โหนี่ผ่านมาเป็นปีแล้วเนี่ย ไอ้เส้นขนสามเส้นนี้เนี่ยมันไปอยู่ที่ไหนมา
คุยกันก่อนหน้านี้
อืม
ทำไมอยู่ดีๆเพิ่งมาปรากฏว่าจะเป็นหลักฐานสำคัญในคดีในตอนนี้
มา
ค่ะ
เลยเลยเจ็ดวันแล้วแหละนะครับได้มีการคุยกับลุงพลแต่ที่ผบตรบอกว่าเดี๋ยวจะมีความคืบหน้าใช่ไหมครับเดือนมิถุนาเนี่ยผมก็รอฟังเหมือนกับนักข่าวทุกคนนะครับว่าคืบหน้าเนี่ยในเรื่องส่วนเรื่องของคดีเนี่ยมันเป็นพยานหลักฐานชิ้นไหนแล้วก็สามารถที่จะ หาตัวผู้กระทำความผิด ได้หรือเปล่าก็ยินดีนะครับดีใจด้วยถ้าเกิดว่า เส้นขนหรือว่าเส้นผมเหล่านั้นนะครับสามารถคลี่ปมคดีน้องชมพู่ได้ นะครับแต่ว่า อะไรก็แล้วแต่นะครับ คือถ้าเกิดว่าไม่ได้มีการกลั่นแกล้งนะครับแล้วก็หลักฐานทุกอย่างเนี่ยได้มาโดยสุจริตนะครับโดย ให้ความยุติธรรมกับทุกฝ่ายได้ยินดีครับแล้วก็อยากจะรู้ความจริงเหมือนกันนะครับว่าที่ตำรวจหาพยานหลักฐานมาได้เนี่ย แท้จริงแล้วเนี่ยใครเป็นคนฆ่าน้องชมพู่กันแน่นะครับหรือน้องชมพู่เสียชีวิตด้วยเหตุอะไร ผมอยากจะ ถามท่านผบตรนะครับว่า เส้นขนสามเส้นมันมาตอนไหน นะครับแล้วระยะเวลาหนึ่งปีเนี่ย ไปอยู่ที่ไหนมานะครับคือมันไม่ได้เป็นเหมือนพวกเห็ดโคนเห็ดเผาะที่มันอยู่ๆมันจะงอกขึ้นมาได้เลยนะครับแล้วถ้าเกิดมันมีอยู่แล้วนับตั้งแต่วันนั้น ก่อนหน้านี้ตำรวจเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยไม่ได้มีการเอาไปตรวจพิสูจน์อะไรเลยเหรอ นะครับ แล้วผลเป็นอะไรยังไงทำไมถึงมาโผล่เอาตอนผ่านมาแล้วหนึ่งปีนะครับนี่คือผมก็ยังไม่รู้นะว่ามันบ่งบอกถึงตัวลูกความผมคือลุงพลไหมหรือว่าไปเกี่ยวข้องกับใครอะไรยังไง
ทนายตั้มบอกว่ายังได้คุยกับลุงพลอยู่นะฮะเมื่อสักเจ็ดวันก่อนนะครับ ก็ยังคุยกันอยู่เรื่องคดีน้องชมพู่เนี่ยแหละบอกว่าก็ถ้าถูกแจ้งข้อหาหรือถูกดำเนินคดีอะไรก็เตรียมหลักทรัพย์เอาไว้ก็แล้วกัน
ค่ะ
นะแต่ก็ยังมั่นใจว่าลุงพลนายชัยพลวิภาลุงเขยน้องชมพู่ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
ครับก็เป็นทนายของลุงพลนะครับเฉพาะคดีน้องชมพู่อย่างเดียวก็แค่บอกว่าถ้าเกิดว่าถูกแจ้งข้อหาเนี่ยจะต้องทำยังไงต่อไป นะครับก็ให้ลุงพลเตรียมหลักทรัพย์ไว้เผื่อไว้ก่อนนะครับเรายังไม่รู้หรอกว่าทางตำรวจเนี่ยจะดำเนินคดีกับใครหรือไม่อย่างไรนะครับแต่ว่า ตั้งแต่สืบคดีนี้มาก็สังคมส่วนหนึ่งก็ทราบดีว่ามีการพุ่งเป้าที่ลุงพลมาโดยตลอดนะครับมันเป็นการที่เราเตรียมไว้ก่อนมันก็ดีอยู่แล้วนะครับว่าให้เตรียมหลักทรัพย์อะไรไว้ก่อนมันเกิดอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่เราไม่คาดฝันได้นะครับถึงแม้คดีนี้เรามั่นใจว่าทางลุงพลเนี่ยนะครับจะด้วยพยานหลักฐานต่างๆจะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ
อ่าก็เดี๋ยวรอฟังความคืบหน้ากันต่อไปก็แล้วกันนะครับเพราะว่านี่เป็น เรื่องรายงานจากชุดสืบสวนนะแต่ผบตรเนี่ยอันนี้ท่านพูดจริงท่านแถลงจริง
ใช่ค่ะ เออ
ว่ามิถุนายนเนี่ยมีความคืบหน้าชัดเจนแน่เรื่องของผู้ต้องหาในคดีน้องชมพู่
มิถุนายนมีเรื่องให้เราได้ลุ้นกันหลายเรื่องหลายอารมณ์เหมือนกันนะคะ
ครับ